Forza Motorsport เกมแนว Simulation Racing จาก Turn เท็น Studio เป็นซีรีส์ที่กำเนิดขึ้นมาเพื่อเป็นคู่แข่งของ Gran Turismo ของ Sony สำหรับเกมภาคแรกของซีรีส์นั้นเริ่มวางขายตั้งแต่ปี สองพันห้า บนเครื่อง Xbox ตัวเกมได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากจน Turn เท็น Studio ปล่อยภาคต่อของเกมออกมาอย่างไม่ขาดสาย วางขายปีเว้นปีสลับกับซีรีส์ Forza Horizon แต่หลังจากวางจำหน่าย Forza Motorsport ภาคที่ เจ็ด ในปี สองพันสิบเจ็ด Studio ก็หายหน้าหายตาไปนานเกือบ สาม ปี จนในที่สุด Turn เท็น Studio ก็ได้ประกาศเปิดตัว Forza Motorsport ภาคใหม่ในงาน Xbox Showcase ปี สองพันยี่สิบ ซึ่งตัวอย่างของเกมนะครับก็ได้สร้างเสียงฮือฮาให้กับสาวกซีรีส์นี้เป็นอย่างมาก คุณคริสเอซากิตำแหน่ง Creative Director จาก Turn เท็น Studio ออกมาย้ำว่า Forza Motorsport มีความสมจริงที่เหนือชั้นกว่าเดิม และเป็นเกมแข่งรถที่ใช้เทคนิคขั้นสูงสุดเท่าที่เคยทำมา หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมภาคล่าสุดไม่มีเลขต่อท้ายเหมือนกับภาคก่อน ถ้าตามลำดับนี่ก็คือเกมภาคที่ แปด แต่เลือกที่จะใช้ชื่อ Forza Motorsport เฉยๆ เรื่องนี้นะครับคุณฟิลสเปนเซอร์ได้ตอบคำถามนี้หลังจากถูก ไอ จี เอ็น สัมภาษณ์ในงาน Gamescom สองพันยี่สิบสาม โดยเขาได้ให้เหตุผลว่า Forza Motorsport สองพันยี่สิบสาม จะเป็น Service Platform เราอยากจะให้ผู้เล่นที่ยอมสละเวลา ยอมลงทุนเพื่อรับประสบการณ์ของพวกเขาได้รู้ว่า Forza Motorsport จะเป็นเกมที่ Xbox ลงทุนไปอีกหลายปี ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าเกมจะอยู่ได้นานขนาดไหน Forza Motorsport มีกำหนดวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ ตุลา สองพันยี่สิบสาม บน พี ซี Xbox Series X และ S ก่อนที่เราจะไปเล่นผลงานใหม่ของ Turn เท็น Studio มีอะไรที่เราควรรู้ก่อนเล่นบ้าง เราสรุปข้อมูลทุกอย่างมาให้แล้ว จะมีอะไรบ้างมาดูกันเลย ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางจำหน่าย Forza Motorsport จะมาพร้อมกับยานพาหนะมากกว่า ห้าร้อย คัน มีชิ้นส่วนสำหรับปรับแต่งมากกว่า แปดร้อย ชิ้น จนถึงตอนนี้ตัวเกมมีรถยนต์ที่ประกาศออกมาแล้วมากกว่า แปดสิบ คัน จากทุกยุคทุกสมัยให้คุณได้ใช้กัน แล้วกว่า หนึ่งร้อย คันจะเป็นรถใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในซีรีส์ Forza Motorsport มาก่อน อย่างเช่น Nissan สามเจ็ดศูนย์ ซี Nismo หรือ Audi อาร์ เอส e-tron จี ที ตัวเกมมาพร้อมกับการรองรับ Ray Tracing แบบ Real Time ตลอดเวลาที่คุณอยู่ในสนามแข่ง มีการเสื่อมสภาพของยาง การเปลี่ยนวันเวลาและสภาพอากาศแบบ dynamic และความเสียหายระหว่างแข่งอาจทำให้โมเดลรถของคุณเปลี่ยนไป รวมถึงในวันที่เกมเปิดให้เล่นนะครับ Forza Motorsport จะมีสนามแข่งให้คุณได้เล่นกันถึง ยี่สิบ สนาม ถ้านำไปเปรียบเทียบกับภาค เจ็ด ก็ถือว่าน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่สนามในเกมภาคใหม่นี้ทุกสนามล้วนถูกสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดโดยการใช้ Photogrammetry และ ทรี ดี Material Scan ตัวเกมมาพร้อมกับ Career Mode และโหมดผู้เล่นหลายคนให้คุณได้ไปเล่นกัน มีสนามแข่งและทัวร์นาเมนต์ต่างๆรอให้คุณไปเล่นมากมาย นอกจากนี้สิ่งที่ทำให้การแข่งขันในเกมสนุกมากขึ้นไปอีกก็คือ เอ ไอ ใน Forza Motorsport ที่ประกอบไปด้วย สอง ส่วนประกอบหลักก็คือ เอ ไอ Controller และ Driving Line สำหรับ เอ ไอ Controller ก็คือส่วนที่จะควบคุมคันเร่ง เบรกและการควบคุมพวงมาลัยของรถยนต์เวลาอยู่ในสนาม ส่วน Driving Line ก็คือเส้นทางที่ เอ ไอ Controller จะขับตามไม่ให้หลุดลาย เพื่อที่จะสร้าง เอ ไอ ให้รวดเร็วแบบที่มนุษย์ทำได้ในชีวิตจริง โดยการที่ไม่โกง หรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันได้เปรียบกับผู้เล่นจริงๆ ทีมงานก็เลยพัฒนาจาก Drivatar System ไปใช้ Machine Learning แทน และมันจะไม่มีการลอกเลียนแบบพฤติกรรมผู้เล่นอีกต่อไป เอ ไอ Controller ตัวใหม่นั้นเชี่ยวชาญในทุกๆ ความเป็นไปได้ในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่ได้รับการอัปเกรดมา หรือสภาพแวดล้อมที่เป็นปัจจัยหลักของเกมในการแข่งขันมีการเปลี่ยนแปลง แต่ เอ ไอ ตัวนี้ก็สามารถทำผิดพลาดได้เหมือนกัน มันคือความผิดพลาดของตัว เอ ไอ เอง และไม่ใช่สคริปต์ของเกม ก็คล้ายกับมนุษย์ที่ผิดพลาด เช่น เบรกช้าไป หรือตีวงเลี้ยวกว้างเกินไปจนออกนอกเส้นทาง ผู้เล่นสามารถปรับความยากของ เอ ไอ ได้ตั้งแต่ระดับ หนึ่งถึงแปด ในระดับ แปด คือระดับที่ได้นิยามว่าไร้ทางชนะ ทุกระดับมีประโยชน์ของมันเพื่อให้ผู้เล่นได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ ในระดับมืออาชีพจากการขับขี่ของ เอ ไอ ระบบฟิสิกส์ในเกม Forza Motorsport นั้นได้รับการยกระดับให้เหนือกว่าภาค ห้า หก และ เจ็ด โดยมีความแม่นยำของยางเพิ่มขึ้น สี่สิบแปด เท่า ทำให้การขับขี่สนุกและมีความสมจริงมากกว่าเดิม เช่น การเร่งความเร็ว การเข้าโค้งหรือเวลาเบรกรถ Forza Motorsport ภาคก่อนมีจุดที่ยางรถกับพื้นผิวสัมผัสกันแค่จุดเดียว และมีอัตราการเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หกสิบ รอบต่อวินาที เลยเกิดปัญหาเวลาที่คุณตกขอบถนนหรือขับผ่าน Rumble Strip แรงสะเทือนที่รถควรจะได้รับ และการยึดเกาะของยางรถมันไม่สมจริงแบบที่มันควรจะเป็น ฉะนั้นในเกมภาคใหม่ผู้พัฒนาเลยใส่ระบบฟิสิกส์แบบใหม่ที่เพิ่มจุดสัมผัสยางรถกับพื้นผิวถนนมากถึง แปด จุด และเพิ่มอัตราการเคลื่อนที่เป็น สามร้อยหกสิบ รอบต่อวินาที ทำให้ยางสามารถยึดเกาะพื้นผิวทุกประเภทได้ ผลที่ตามมาก็คือการขับขี่สนุกและสมจริงขึ้นกว่าเดิม สำหรับเวอร์ชันคอนโซลนะครับ Forza Motorsport จะรันเกมที่ความละเอียด โฟร์ เค หกสิบ เฟรมบน Xbox Series X และ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมบน Xbox Series S นอกจากนี้ตัวเกมยังรองรับจอยพวงมาลัยจากแบรนด์ต่างๆ อย่างเต็มรูปแบบไม่ว่า Hori Logitech หรือ Thrustmaster Forza Motorsport ที่วางขายบน พี ซี Xbox Series X และ S นะครับ มีให้เลือก สาม ชุดด้วยกันคือ Standard Edition ที่มีแค่เกมหลัก Deluxe Edition จะได้รับ Car Pass เพิ่มเข้ามา และ Premium Edition ตัวนี้ครับจะได้ ดี แอล ซี ของเกมครบทุกตัวที่ปล่อยมาวันแรก และยังได้รับสิทธิ์เข้าเล่น Forza Motorsport ล่วงหน้าก่อนวางขายจริง ห้า วัน ราคา Forza Motorsport บน Steam นะครับ Standard Edition มีราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท Deluxe Edition มีราคาอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท Premium Edition มีราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Forza Motorsport บน Xbox Series X และ S Standard Edition มีราคาอยู่ที่ หกสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ Deluxe Edition มีราคาอยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ Premium Edition มีราคาอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ หรือคุณจะสมัคร Game Pass บน พี ซี หรือ Xbox ก็ได้ เพราะว่าเกมเปิดให้เล่นผ่าน Game Pass ตั้งแต่วันแรกที่เกมวางขายเลย Forza Motorsport มีกำหนดวางจำหน่ายในวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม บน พี ซี และ Xbox Series X และ S ใครที่ชื่นชอบเกมแนว Simulation Racing เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และรู้สึกคิดถึงหลังจากไม่ได้เล่น Forza Motorsport มานานหลายปี ก็ห้ามพลาด Forza Motorsport เด็ดขาดเลย และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย และคลิปหน้าจะเป็นรู้ก่อนเล่นเกมอะไรอีก ก็อย่าลืมกดกระดิ่งช่องสาระเกมรอกันไว้ได้เลย